สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ สี่สิบ นะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับบ่ได้เดินทางมาหาปู่นะครับแต่ว่าปู่ส่งให้ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าอยู่พี่น้อง นะครับชุดล่างนะครับศูนย์เอ่อหกศูนย์ศูนย์หก นะครับ เอานะครับมื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่พี่น้องบ่าวเฒ่าก็จะมาทำบุญนำปู่นำนะเพราะว่าปู่สั่งอ่า อ่าด้านหน้าพี่น้องนี่นะครับสร้างไว้แท้ จอดนะผมญาติโยมเพิ่นมานะครับมีที่หลบฝนท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน เอามาหอดมาถึงได้พี่น้องบรรยากาศมืดครึ้มคือฝนจะตก นะครับผม อ่าเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปรับชมรับฟังนำกันท่านผู้ชม นะครับผม นี่ครับด้านหน้าที่เพิ่นสร้างพี่น้องนี่ นะครับเมื่อวานเพิ่นยกเมื่อวานบ่าวเฒ่าบ่ได้มาพี่น้องนะครับปูปูบอกอยู่ นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้มาเมื่อวาน นี่ครับ สร้างด้านหน้า นี่ครับท่านผู้ชม ต่อด้านหน้า นะครับ เมื่อนี้ก็มาทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม อ่าพอได้ซอยปูเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เออ ทีมงานคุณพ่อนี่แหละ สวัสดีครับคุณพ่อ ว่าได้พ่อกันโดดนะพ่อเนาะ <laughs> อันนั้นอันนี้ไงพ่อเนี่ย อันนั้นกับปู
สมดน้ำแบบนี้ มันตาย
มันพังบ่พ่อ
โซลาร์เซลล์มันตาย
สวัสดีครับพ่ออ้วน เออว่าได้พ่อ
โอ้ก็บ่เห็นมา
หมู่บ้านมาได้มา
หมูไหม
ปูบอกอยู่อันนั้นก็ครับ
หมูไหม
แม่หมูคนไปธุระมื้อนี่เพิ่นว่าไอ้
เตี้ย
ล่าหนึ่งวันเด้อเพิ่นว่าไปไสบุนี่ไปธุระเอาซั่น
เดินเดียวเว้ย
อ่า
กินข้าวน้ำกันหน่อย
สายเดียว โอ้คุณพ่อกินข้าวมาฮอดเที่ยงพอดี
มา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 กินข้าวกัน
อ่ะพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เมนูหยังล่ะพ่อ
โอ้มีก้อยสมย่างดี
โอ้
แกงหน่อไม้น้ำ
แกงหน่อไม้ ปลากระไรนะพ่อเนาะ
แม่น
ของหวานก็มีตัวนี้พ่อเนี่ย
มีมีมีมามา
อ่ามาท่านผู้ชมคุณพ่อมาเที่ยงพอดีนะครับเอานะครับ อ่าเข้ากราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละพี่น้อง นะครับ ถ้าผู้ใดอยากจะทำบุญซอยปูน้ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะมาซอยปูน้ำพี่น้องนะครับอันนี้สร้างหยังกับปูนี่
ศาลาไล่
สาลาไล่บ่ปูพ่อได้จอดพี่น้องนี่
เต้า ที่ว่า
ญาติโยมมาพ่อได้จอดรถไฟฟ้าพี่น้องนะครับเพราะว่า
เออก็ได้นั่งก็ได้หยังไปนะ
เออ ญาติโยมมาพ่อเพิ่นได้มีวังจอด
ก็ได้คนหอมสมเงาไปนะ
หลบฝนปูวา <laughs> นี่แหละต่อออกมาโอ้พอดีเนาะปูเนาะ ต่อออกมาพอดี อ้าวนะครับจังมาชมมาฟังน้ำกันท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู
เจริญพร
อ้าวท่านผู้ชม เดินทางมาแล้วบ่าวเฒ่ากะทำบุญนะครับทำบุญน้ำปูพี่น้ำพี่น้อง ซอยปูไอ้
โมทนาบุญ
สร้างอ่า
สาลาลาย
อ่าศาลาไล่ปูอาพี่น้อง
ที่พักที่นั่งเศร้า
อ่าที่พักที่นังเศร้าญาติโยมไม่ออกพี่น้องพ่อได้จอดรถไฟฟ้าน้ำ นะครับท่านผู้ชมอ่า
ผู้ใดอยากขึ้นสวรรค์ก็มาเด้อ
อ่าอ่าพี่น้องผู้ใดอยากจะซอยปูนะพี่น้องเนาะอ่า
เป็นเมียพระอินทร์
เอฟ ซี นะครับ เสาหกต้นที่ปู
เราแปด
แปด
แปดมันก็สิบสองเนาะแต่ว่ามันท่านได้ตั้งเบิด
พ่อได้ลบฝนลบแดด
แมน นั่งพักนั่งเศร้าที่พักอาศัยรับนอนนี่ละ
เออไม่ออก อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ออกเพิ่นอ่า อ่าจะรถไฟฟ้าพี่น้องนะพ่อได้มีวังจอดอ่า
รถยานไฟ
รถหาถึกฝนถึกหยังมันจะ
รถยัน รถยันฝน
เออ
ยันน้ำ
งวดที่แล้วปูทรงให้บ่าวเฒ่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้มานะครับชุดล่างนี่ อ่าเลขเด่นเลขวิ่งศูนย์มันบ่ปู
ศูนย์ตัวเดียว
อ่าหกศูนย์มาศูนย์หก อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอาไหมเอางวดนี้แล้วเนาะปูเนาะ
เอาไหม
บ่ได้มาว่าจะเข้ามาอยู่ท่านผู้ชมกะบ่ได้มางวดที่แล้ว อ่า
วันนี้มันจะเป็นหนังสือด้าน
ครับปู
จะเป็นหน้า
เอางวดนี้บ่ปู อันนี้ชุดล่าง
ชุดล่าง
นะครับชุดล่าง
อันนี้ก็เด่น
ครับผม
อันนี้ก็เด่น
อ่า
อันอันสามตัวนี้ มาหนึ่งถึงสองตัว
ครับผม
มันมันเป็นงวดที่สี่สิบแปดครับ
ครับ
ยังมาท่าน
สามตัวนี่หนึ่งหกเจ็ด อ่า
ในสี่สี่ตัวนี้มาหนึ่งถึงสองตัวก็เด่นส้นเด่นนะ
ครับ
มัน
โอ้ ฝนจะมาบ่พี่น้องนะครับเริ่มมืดมาแล้ว
สถิติเด่นยาวอยู่
อ่า
สุด ที่มันหลุดเฮาหลุดตาลักหน่วยว่าลักหน่วยกับลักสิบเป็นสิไหม
ครับ ครับ หนึ่งหกเจ็ดนี่ลักไดปูบ่ได้ปักหลักมันมาครับผม
ว่าได้ปักหลัก
บ่ได้ปักหลักได้พี่น้องเด้อ สามสามตัวนี้อาจจะมา จากตัวกับปู
มาถึงสองตัว
มาหนึ่งถึงสองตัว เก้าสองสี่หานี่เน้นหาปะปู
อันนี้มันจะเป็น มันจะเป็นสุดเต็มเนี่ย
ครับผมอืมครับ อืม
สุดเต็มๆนี่มันจะเป็นสิบสองชุดกลับด้วยมันจะเป็นยี่สิบสี่ชุดเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้
ชุดเต็ม ครับ โอ้ อันนี้ก็จะลายเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นงวดที่สี่สิบแปดมันมา
ครับ
นี่เป็นงวดที่ห้าสิบเอ็ด
ครับถ้าจับเต็มชุดได้จะได้จะคู่กับปู
ในสิบสองคู่แต่ว่าเฮากลับ มันเฮากันเฮาเอาตัวเน้นก็คือหลักสิบกับหลักหน่วยจังซี่ไหม
อ๋อ ครับ ถ้าจับก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งสอง
แมน
อ่าพี่น้องนี่
ชุดชุดเต็ม
หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหกเก้าหกสองหกสี่หกห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าได้พี่น้องเด้อ
นี่มันจะเป็นลักษณะนี้
อ่านะครับจับใส่กันแต่ว่าปูคัดมาให้เหลือแค่หกคู่ นะครับ
คู่
อ่า
เฮาเอาเฮาเอาสองสูตรส้นนี่คือดัง
แต่ว่าปูปูจับมานี่เป็นตัวกลับเป็นบ่ปู หนึ่งหกเจ็ดนี่ปูจับไปอยุหลักหน่วยบ่ปู
มันจะเป็นตัวตรงมันก็
ครับ
นี่ตัวตรงมันเฮาเอาหลักสิบหลักหน่วยมากสิไหม
อืม ครับ
นี่แหละเอาหลักสิบหลักหน่วย
อืม
อันนี้มันจะเป็น งวดที่มันสามสิบกว่างวดนั่นละ
ครับ
เดินต่อเนื่องยี่สิบห้าสุดนี่นะ
ครับ
ยี่สิบห้าสุดนี่ส้นกับยี่สิบสี่สุดนี่มันสิเอาแต่ตัวส้นมันนะ
เอาแต่ตัวชนพี่น้อง
แมน
นะครับล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่า
สองหนึ่งสองหกเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่หกเจ็ดห้านะครับปูวงกลมให้คู่เดียวคือเจ็ดหาเด้อพี่น้องเด้อชุดล่าง
แมนเอาเอาแต่ตัวที่มันส้นจังสินะ
อ่า บ่มีเหล็กวิ่งเหล็กเด่นบ่ปู
ส้นแล้วมาจังสิละงวดมันสิมาให้เฮาบ่
ครับเอาแต่ตัวชน
แมน
ถ้าเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยปูหาบ่ปู
แม่นห้าตัวเดียวนี่มันเป็นห้าตัวเดียว
หาตัวเดียว อืม
เป็นห้า
นี่ครับถ้าหาก็จะมีหนึ่งหาหาหนึ่งหกหาหาหกเจ็ดหาหาหาเจ็ดมันบ่ปู
หนึ่งห้า แม่นมันเริ่มมาเน้นตัวเดียว
โอ
คือตัวนี้จังซี่นะ
้ เน้นตัวเดียวคือเจ็ดหาพี่น้องปูเน้นหลักหาก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกห้าห้าหกเจ็ดห้าห้าเจ็ดปูเน้นคู่เดียวคือเจ็ดหาพี่น้องถ้าวิ่งวิ่งหาเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าวิ่งคือวิ่งห้านะปูเล่นเน้นที่เจ็ดหาอันนี้ชุดล่าง
แม่นส้น แม่น
ชุดบนดิปู
ที่เจ็ดห้าอันนี้ชุดล่างอันนี้จะเป็นชุดบน
ครับ ครับผม
สี่
อยู่ท่านผู้ชมนะครับ
ลมลมดี
ลมเอาพี่น้องเดี๋ยวได้พี่น้องเด้ออ่ะนะครับท่านผู้ชมชุดบนได้พี่น้องเด้อนะครับชุดบนวิ่งหกนะครับถ้าล่างวิ่งหาได้พี่น้องเด้อถ้าล่างวิ่งห้านะครับอ่าหนึ่งสองหก
มันส่วนที่หก
ชนที่หกปปู
ชนที่หก
อันนี้สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวคือกันปปู
แม่นมันหนึ่งถึงสองตัวแต่ว่ากันเฮาเน้นเดียวจะเป็นหนึ่งกับ
ครับ ครับ
หกตัวนี้ว่าส้นหกมันมา
สามหกเจ็ดเก้านะครับปูก็จับถ้าจับใส่กันก็จะได้สิบสองคู่คือกันปปู
แม่นสิบสองคูพร้อมตัวกลับ
ครับ พร้อมตัวกลับพี่น้องอันนี้กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่น แต่ว่าเดินเงา
หนึ่งสองหกประกบกับสามหกเจ็ดเก้าจะได้สิบสองคู่
แม่นสถิสถิติมันตัวเด่นมันนี่
ครับ ครับ
ตัววิ่งมันนี่เฮาสิวิ่งได้แต่หลักร้อยหลักหน่วย
ครับ
นี่ก็ยังงวดแปดแปดจังซี่
ครับ
นี่เฮาเด่นที่แปดมันออกสามแปดแปดมันมา
ครับปู
วิ่งที่สามมันออกสามศูนย์เก้า
ครับ
วิ่งที่สองออกสามห้าสองสิไหม
ครับ
วิ่งวิ่งที่สามออกสาม
ครับ
เก้าสองงวดนี้มันจะส้นส้นกันที่หก
ชนที่หกมาได้ลักลอยลักหน่วย
คือตัวคือตัวนี้มาหลักลอยหลักหน่วย
ครับ
เลขวิ่งพอได้ในหลุด
อ๋อแต่ว่าให้กลับตัวน้ำบ่ปูนี่นี่เพราะว่าหกจะอยู่หลักสิบปูจับอยู่หลักสิบ
แมน แมน
อืม
นั่นละ
ถ้าถ้าวิ่งวิ่งหกได้อท่านผู้ชมเด้อ
เฮา
หก
เฮาเอาตัวนี้นี่มันจะเป็นจังซี่เห็นบ่
ครับ
นี่กันสุดเป็นตัวนี้
ครับ
คือตัวนี้เฮาเอาตัวหนึ่งหนึ่งสองหกนี่
ครับ
เฮาจับใส่ตัวนี้ซื้อมันเลยคือหลาย
ครับปูอืม
แบบเดินเงาในใจน้อยอันนี้คือหลักสิบหลักหน่วย
ครับ
หลักสิบ
อันนี้คัดให้แล้วเนาะปูที่คัดออกมาเหลือหกคูหกคูก็คือตามนี้แล้วพี่น้องเด้อนะครับหกหนึ่งสามหนึ่งหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกศูนย์บอท่านในวงบ่ปูเน้นตัวใดปู
เขาเน้นหกเด้หกเก้าหกศูนย์เลย
เอา บ่ปูครับปูเน้นให้แน่ครับผมเอาท่านผู้ชมนะครับกลับตัวนั้นมันบ่ปู
ตัวจริงใจ ก็เขาเน้นตัวตรงให้
อันนี้ตรงๆเลยบ่ปู
เน้นตัวตรงให้
เอาหกมาหลักสิบติปูเน้นที่หก
ที่
ไปหลักร้อยพอบ่ปู
คันห้องเน้นจังซี่มันก็สิ
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้
อ๋อถ้าเน้นเน้นสองคู่
มันจะเป็นลักษณะนี้นั่น
หกศูนย์หกเก้าเอาปูไอ้นี่ให้เพิ่นแน่ปูอ่า
ตัวตัวเน้น
ครับตัวเน้นพี่น้อง
ตัวเน้นคือ
ครับอ่าสองคู่หกศูนย์จะมา
มันว่าหกศูนย์บ่มีนี่นี่คือจังอันนั่นหกเดี๋ยวเฮาเฮาหกมัน
มันเด่น
มันเด่น
ครับ
อ่ากันเด่นนอกกันตัวนี้มันสิเป็นหกคือเก่ามันจะเป็นหกศูนย์
ครับ จะเป็นหกศูนย์อีก
มันเป็นตัวเด่นเด็กเด่นตัวเด่นจังซี่นะ
อืมเด่นชนเด่น
เออเด่นชุดเด่น
อ่าพี่น้องปูเลยว่าในนี่บ่มีศูนย์แต่ว่ามันเด่นชนเด่น
คือมีหกไงมีหกคือกัน
มีหก จะมาอีกบ่ปู
กันหกก็ศูนย์ได้
<laughs> จะมาต่อหกศูนย์หกศูนย์ออกดูดิพี่น้อง
แต่ว่าคันเฮาเน้นสุดๆก็หกเก้าไป
จะบอกกลับเป็นเก้าศูนย์บ่ปูอ่าหกศูนย์ศูนย์หกเอาพี่น้องงวดที่แล้วศูนย์หกล่างแต่ว่ามาบนใดได้อพี่น้องเด้อ
มันส้นกันที่
ครับ
เจ็ดศูนย์หกศูนย์ก็
ทาลักลอยมักตัวใดปูทาลักลอย
ที่แล้ว ลักลอยนี่เฮ็ดไว้ตัวใดเนาะมันมีอยู่สามสุดแต่ว่ามันเฮาบ่ได้จับ
ท่านได้จับมันบ่ปูอืมเอานะ
มันยังโค้งแรกอยู่ แล้วตอนนี้โค้งสุดท้าย
<laughs> ท่านท่านในโค้งสุดท้ายพี่น้องปูว่าเอาแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะครับปูสี่สิบนะครับท่านผู้ชมอ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อหามาคาชอบถูกใจตรงใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ชุดบนเฮาก็หยิบไว้ได้พี่น้องนะครับเพื่อมารางวัลเพื่อได้โชคไงรางวัลไงนะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าล่างนี่ปูเน้นคือเจ็ดหาได้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าในชุดนี่ก็เยทิมนะครับชุดล่างสองหนึ่ง สองหก เจ็ดสี่ สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดห้านะครับวงกลมที่เจ็ดห้านะครับชุดบนหกหนึ่ง สามหนึ่ง หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกศูนย์ปูวงกลมที่หกเก้ากับหกศูนย์วิ่งล่างวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อผู้ใดมักเด็กเด่นเล็กวิ่งนะครับวิ่งบนวิ่งหกนะครับท่านผู้ชมอ่าปูเน้นหกเก้ากับหกศูนย์อ่าจะบอกกลับหัวเป็นเก้าศูนย์บ่ปูอ่า
ไปได้
เอานะครับล่มพี่น้องล่มคือฝนจะตกนะครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอ่าฮะ
อนุโมทนา
สาธุบุญน้ำ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมนี่แหละปูกระสร้างต่อด้านหน้าพ่อได้ให้ญาติโยมนะครับไม่ออกเพิ่นมาพ่อได้มีวังหลบเด้อพี่น้องเด้อพ่อได้จอดรถไฟฟ้าอ่าสาธุบุญน้ำนะครับผมเอาขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูพอกันคลิปหน้าสาธุครับปู
เจริญพร
สาธุครับ